โอเคฮัลโหล
ถ่ายวิดีโอปะล่ะเครื่องผมถ่ายวิดีโอได้
ได้ยินไหมเนี่ย สวัสดีครับก็ผมมาละแล้วก็วันนี้เรามา donate กันก็ตามกำหนดการก็คือ 1 ปี
มีกล้องด้วย
ที่เรารวบรวมเงินกันไว้ในกองทุนแล้วก็วันนี้เรามา donate กันก็จะมีคนนี้คุณแมทสามที่คนในคลับนะครับแล้วก็คนนี้ลูนี่ ก็ ชื่อเล่นชื่อบอยแล้วก็อันนี้คุณวิทย์ก็เป็นพี่ที่บริษัท ก็มาเป็นตัวแทน donate ทีนี้ก็อันนี้เป็นรายชื่อทั้งหมด อันนี้สติกเกอร์คุณแนทครับใครไม่มาก็อด อันนี้เป็นรายชื่อทั้งหมดซึ่งเดี๋ยวก็จะดูได้ในเว็บ ทั้งหมดก็ลูนี่คำนวณมาประมาณ 2,500 บาท
แปดแล้ว
2,800
ถ่ายแล้วเหรอ
ก็พี่โพสต์อีกเมื่อวาน
โอเค ก็อันนี้รายชื่อทั้งหมดนะครับรวมได้แล้วก็ประมาณ 2,800 บาท
เดี๋ยวผมสมทบมา
คำนวณเป็น
เดี๋ยวผมสมทบให้ ผมน้อยอยู่
โอเคครับ ก็ อันนี้ก็ บรรยากาศตอนเรามากินข้าวกันแล้วเดี๋ยว ตอนขึ้นไป donate เนี่ยก็เดี๋ยวก็คงจะจับภาพไว้เป็นสักขีพยานอีกทีว่า เราโปร่งใสก็คือตามที่ตั้งใจไว้โอเคครั้งนี้ก็ตอนนี้ก็เดี๋ยวพักไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวไปเจอกันเอายิ้มหน่อย โอเคสวัสดีครับ